หลายคนถามค่ะว่าทานแคลเซียมอย่างไรให้ได้ผลดีที่สุดเลิศที่สุด การทานแคลเซียมนะคะ ที่จะมีผลดีต่อกระดูกมีอยู่ six element ที่สำคัญนะคะ อันดับแรกก็คือมีแคลเซียม อันดับที่สองก็คือแมกนีเซียม ลำดับที่สามค่ะ วิตามินซี ลำดับที่สี่ค่ะ ดี ที แล้วก็ห้าค่ะ เค ทู หกค่ะ zinc six element นี้นะคะ จะช่วยกันเสริมสร้างเส้นใยอีลาสตินนะ ทำให้กระดูกของเราเนี่ยค่ะ มีความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็เพิ่มความแข็งแรงให้กับกระดูกได้มากยิ่งขึ้น ขอขายแล้วกัน UNC แคลเซียมนะคะ มีโปรตีนและแร่ธาตุ สิบสี่ ชนิด และนะคะมีโมเลกุลเล็กที่สุด เพราะทำมาจากธรรมชาตินะคะ ทำมาจากปลาทะเลน้ำลึกนะ หลายคนก็รู้ว่าปลาทะเลเนี่ยทานได้ทั้งตัวนะคะนอกจากทานได้ทั้งตัวเนี่ยก็ยังมีแร่ธาตุที่ครบด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เวลาที่กระดูกเนี่ยได้รับการบาดเจ็บนะคะ เขาก็จะช่วยสร้างเซลล์กระดูกช่วยสมานทำให้การบาดเจ็บเนี่ยน้อยลงค่ะ ดังนั้นการทานวิตามินนะคะ ที่สำคัญนะคะ ก็คือการทานอย่างพอเหมาะนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายนะคะ แล้วก็ทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ จะมีประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นค่ะ